สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่เจี๊ยบมาชวนทุกคนทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นลูกตะกร้อแบบนี้นะคะ อยากรู้ว่า วัสดุอุปกรณ์และวิธีทำเป็นยังไง เราไปดูกันดีกว่านะคะ อุปกรณ์ในการทำเหรียญโปรยทานนะคะ ก็จะมีริบบิ้นนะคะ แล้วก็กรรไกรนะคะ ริบบิ้นเราก็จะตัดให้มีความยาว 45 เซนติเมตรนะคะจำนวน 2 เส้นนะคะ วิธีการทำก็คือนะคะ เราตัดริบบิ้น ความยาว 45 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็เอามาประกบกันนะคะ ทั้ง2เส้นนะคะ แล้วก็ พับครึ่งนะคะ พับครึ่ง รีดให้ นี่นะคะ ก็แยกออกมานะคะ เราก็จะตัดปลายของริบบิ้นนะคะ ให้มีความแหลมนะคะ เพื่อที่จะ ทำให้ริบบิ้นสอดได้ง่ายนะคะ แล้วเราก็ มาพับตรงที่จุดแบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ พับลงมาแบบนี้ แล้วก็พับลงมาอีกทีนึง อยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ริบบิ้นตัวนี้นะคะ ริบบิ้น ก็จะ พับไป ด้านหลัง แบบนี้นะคะ แล้วก็จะพับมา ทางด้าน ขวามืออีกทีหนึ่งนะคะ แบบนี้ จากนั้นก็เอาเส้นล่างนะคะ พับขึ้นไปด้านบน แล้วก็ สอดเข้าไป ด้านหลัง แบบนี้นะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ทำเหมือนอีกเส้นหนึ่งก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ การทำนะคะ เราจะพับ แบบนี้นะคะ ตรงกลางที่เราพับไว้แล้วนะคะ ก็จะพับแบบนี้ แล้วก็พับลงมาแบบนี้นะคะ ก็พับไปด้านหลัง พับไปด้านหลังแบบนี้ แล้วก็พับ มาทางขวาอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เส้นล่างเราก็จะพับขึ้นบน ก็สอดไปด้านหลังนะคะ ปลายของมันนะคะ เราก็จะสอดไปด้านหลังแบบนี้ ก็จะได้แบบ ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็รีดรีดรีด เมื่อเราพับริบบิ้นให้อยู่ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ทั้งสองเส้นนะคะ แล้วเราก็จะเอามาทับกันนะคะ ทับกันให้อยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ เราก็ จะเอา เส้นแรกนะคะ เส้นแรกทางด้านขวามือนะคะ สอด อ้อมไปทางด้านหลังนะคะ ของเส้นที่สองทางขวามือนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ เรามาทำทางด้านซ้ายมือนะคะ เส้นที่หนึ่งทางด้านซ้ายมือนะคะ เราก็ จะ เอามา ด้านบนนะคะ ของเส้นที่สอง ทางด้านซ้ายมือนะคะ แล้วเราก็จะเอา เส้น ที่อยู่ตรงกลางเส้นนี้นะคะ ให้มันอยู่ด้านบน ของเส้นแรกทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จไป แล้วนะคะหนึ่งรอบนะคะ ก็จะอยู่แบบนี้นะคะ รอบที่สองนะคะ เราก็จะทำเหมือน เดิมนะคะ เหมือนรอบที่หนึ่งก็คือจะเอาเส้นทางขวามือนะคะ อ้อมไป ด้านหลังของเส้นที่สองทางขวามือ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จับให้แน่นนะคะ แล้วก็ เส้นแรกทางด้านซ้ายมือนะคะ เราก็จะเอา ขึ้นด้านบนของเส้นที่สองทางด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็เราก็เอา เส้นที่อยู่ตรงกลางเส้นนี้นะคะ ขึ้นด้านบนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วรอบที่สองนะคะ แล้วก็ดึงให้แน่นนะคะ แล้วก็ รอบต่อไปนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ อ้อมไปด้านหลัง แบบนี้นะคะ เหมือนเดิม ดึงให้แน่นนะคะ รอบที่สาม รอบที่สี่ รอบที่สี่แล้วก็จะใส่เหรียญเข้าไปนะคะ ใส่เหรียญเข้าไปเลย รอบที่สี่ ทำ6รอบนะคะ รอบที่ ใส่เหรียญเข้าไป เมื่อเราทำไปครบ6รอบแล้วนะคะ ก็ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะริบบิ้นนะคะ สอดไปตามแนวของริบบิ้นนะคะ สอดเข้าไป แบบนี้นะคะ สอดแล้วก็ดึงให้แน่นนะคะ สอดด้านไหนก่อนก็ได้นะคะ สอดไปจนกว่าริบบิ้นจะเหลือแบบสั้นๆนะคะ เสร็จแล้วก็จะเหลือริบบิ้นแบบนี้นะคะ เราก็ตัดให้ชิด ขอบ ตัดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เหรียญโปรยทานตะกร้อของเรานะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่เจี๊ยบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ